No. ีงปรกอใหกับการแสดงด้วยค่ะสวัสดีค่ะเอาล่ะค่ะและนี่ก็เป็นการแสดงนะคะจากใจนะคะ,คะกิจกรรมวิดีแบบนี้กับศูนย์การค้าเซ็นทรัลควาซาสุราษ์ธานีค่ะโอกาสนี้ค่ะขอ